ถึงแล้วอ่าว่าแล้ว
EP ศูนย์สี่ นะคะ ก็มาดูเมืองพัทยาเนาะ และเราก็มาดูร้านเหล้าสามีฝรั่งด้วยนะคะ ถือว่าเราจะโชคดีนะคะทุกคน และก็เป็นไอเดียให้ทุกคนเห็นว่าพัทยาเป็นเมืองที่เราจะมาขุดทองจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนดูวิดีโอให้จบเนาะ แล้วก็จะได้รู้ว่าพัทยาเนี่ยเป็นเมืองแบบไหน ทำไมขึ้นชื่อสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ปะ ปะ ไปดูว่าวันที่สี่เป็นแบบไหน
วันนี้ฝนรินนะคะ นี่แอดก็ ไม่รู้จะเดินไปไกลไหม คือฝนรินแล้วก็แปดโมงแล้ว ไม่มีคนมาเดินนะคะวันนี้ เพราะว่าฝนมันรินไง ก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครมาที่พัทยาเนี่ยใช้บริการรถโดยสาร นี่ที่เป็นโดยสารวงกลมเนี่ยก็คือสิบบาทต่อต่อท่าน ก็จะได้ไม่ต้องหาที่จอดยาก ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนนะคะ เพราะว่าฝนตกกลัวโดนโทรศัพท์ เออ แต่พามาชมบรรยากาศยามเช้าแล้วกัน ของวันที่สี่นะคะ อันนี้เขาก็กางร่ม กางร่มแต่เช้าเลยนะ เออ กางร่มแต่เช้าเลย ก็ยังมีคนมาวิ่งประปรายนะ เนี่ยชอบที่แบบว่าตรงนี้ให้คนเดินถูกต้องแล้วค่ะ แบบเนี้ย แล้วก็ตรงข้างทางเขาก็พยายามไม่ให้ตรงนู้นน่ะ เนี่ยอยากให้เมืองสุรินทร์เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ เดินไม่ได้เลยนะคะ โอ้ร้านค้านี่วางของบนทางเท้า แล้วจะเดินตรงไหนก็ต้องเดินลงมาที่ถนนไงคะ เออนี่มาดูพัทยานะคะ ถูกต้องนะคะ ทางเท้าก็ต้องให้คนเดินไม่งั้น มันจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ อ๋อ นี่มีอาหาร ส้มตำขายแต่เช้าด้วย โอเค ไปหาที่หลบฝนก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์เสีย <laughs> รีวิวแบบเจอไหมเนี่ย ไหม ดูลาดเราหัวฝรั่งเจอไหมคะ ไม่เจอเลยค่ะ ไม่มีสักคนเลยนะคะ ทุกคนต้องมาตอนกลางคืน เขาออกกำลังกายโดยการ จูงจักรยานนะคะ นี่ช่วยให้กล้ามเนื้อยืดนะ ยาวเลยค่ะยาว ตอนนี้แดดร้อน <laughs> งง เมื่อกี้ฝนโปรยเลยนะคะ อันนี้แดดร้อน อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ที่ตรงกลางให้พักเนาะ เนี่ยแอดก็นั่งอยู่ที่ซุ้ม ที่ซุ้มค่ะ แอบใต้ต้นไม้แบบเขาแล้วค่ะ
นั่งรถนะคะไปหาที่ซ่อมโทรศัพท์ศูนย์ซ่อมโทรศัพท์เนาะมือถือเพราะว่ามีปัญหาคือมือถือเนี่ยอยู่ๆก็ดับไปเลยนะคะก็นั่งรถไปนะแล้วก็จากนั้นเราก็กลับมาทานอาหารเที่ยงที่แถว เอ่อเขาเรียกว่าพัทยาใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็คืออยู่แถวแถวริมหาดนั่นแหละ และกลับเข้าที่พักนะคะสำหรับแอดวันนี้รู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยที่ เรามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นะหลังจากนั้นก็ ไปที่ห้างนะคะเพื่อที่จะดูราคาโทรศัพท์เพื่อทำการเปรียบเทียบว่าจะซื้อใหม่ในรุ่นไหนแต่พอไปดูแล้วก็ราคาสูงทุกรุ่นเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าจะต้องมาตั้งสติอีกทีและคิดทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าเราจะทำยังไงดีค่ะ และก็เป็นเช้าอีกวันนะคะที่แอดยังคงหนักอึ้งมาเที่ยวรู้สึกไม่ได้มีความสุขเลยเพราะว่าเรากังวลเนาะแต่ยังไงนะคะก็จะต้องมีสติเนาะและก็คิดเสมอว่าอะไรสำคัญที่สุดนะเพราะว่ายุคยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยต้องประหยัดไว้ดีที่สุดนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยการกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์นะคะ ก็เราต้องสู้กันต่อไปนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี ห้าที่พัทยามาดูลาดเลาฝรั่งเป็นยังไงเนาะ